ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ครับ
ท่านนายก
อ่า
ก็ ผู้มี
เดี๋ยวเดี๋ยวสองท่าน ห้าใบโอ้โห ครับได้ห้าใบ <laughs> นะครับอ้าวเดี๋ยวให้ท่านจับภาพให้ดีๆครับ โอ้โห พอได้แบงค์ยี่สิบประจำกันไม่ค่อยได้เลย
ติดดิน ครับคนนี้โอ้โห จะมีงานการที่ไหนเขาให้บอกไม่บอกก็ไป
ปีนี้
ท่านไปหมด
ปีนี้เขาว่าอายุสี่สิบห้าแล้วนะ
คนนี้ สี่ห้าครับ
ครับสี่สิบห้า ครับ
แกเคยสี่สิบห้ามาแล้ว
อ่าครับ ครับ อ่าท่านก็เดิน มอบรางวัลให้กับน้องนางรำของเรา
ครับ
นะครับผ่านไปสองไม่เป็นไรนะ อ่า โอ้ โอ้ คุณ คุณคุณขึ้นมานี่ มาเข้าตรงนี้ก่อน
น้องเลยเขาใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับน้องชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีนะกระดกเพียวไม่หาแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่เรา
น้องเดินคนรูปหล่อบ้านนอกไม่ใช่ดำแค่คอยลืมคำน้องแค่ทำหัวใจน้องหัวดังสาวสาวพาที่ตามรับไกล ของน้องผ่านใจขอที่ไว้มารำหน่อยสิ
จับตัว มือดี ฟ้านี้จนแสนดี ขอมาแต่ดูเห็น ไม่เล่นเล่นให้เธอร้องไห้ ไม่รักนะเอาไว้ตักใครใคร ถ้ารวยเพื่ออะไรขอให้แต่งงานทันที
รอยยิ้มมันน้ำพึ่งหยดข้ามไปผมชายนุชอยากจอดรถลงไปมองและแต่แต่ไกลตะวันลอยเป็นคำเจ้าของต้นรักที่รอยยิ้มย่อง ชาเจ้าชู้สักคนนี้ ผมไม่ได้ซื้อแกงกินไม่อยากจะซื้อข้าวของไปแก้ถามความในในว่าแต่น้องบอกไป น้องจะพายให้น้องเดินคุยอยู่กับแม่พระนั่นจะของแกงมาตั้งตาคอยจ้อง ไม่ถูกใจ
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบรีพี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครมาอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ล่วงลงหัวเขาโอ้เราได้แค่เพียงชาวดิน โทเราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว รำวงกันในบนช้างตายาย เดือนดาวฉันเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้า หมด เธอมีคนร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีดาวริบรีพี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครมาก่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ล่วงลงหัวเขาโทเราได้แค่เพียงชาวดินโทเราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว คิดไปหัวใจรีอยากหาเมียในวงรำวง งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามไปนาแม่ที่มันดงรับยามเทวมายักไกลรับไกลไกลละหัวใจโอยงงจะรักเธอแล้วเมื่อห่วงขอไปส่งบ้านน้องเอาไหม
บ้านหนูอยู่ใกล้ไม่เป็นไรเอามอไซค์มา
เอารถมาใช่ไหม
เออ
จักรยานน่ะเหรอ
ถามใครวะ
เจ้าจริงนะการดางามงามตาแม่หัวใจ คืนนี้ฉันมีความสุข นั่นละเรื่องเริงเรื่องไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ให้พ่อสักคน
สรุปเอากี่คน
เอาเอาหลายๆคนนั่นแหละ
เอาหลายๆคน
เสียดายจังเลยเกิดไม่ทันแม่
เสียงหัวเด็กโหน้องโยกเข้าไปบอกไปโหละวันน้องเสียใจเพื่อนรักไว้จะโบรักสีดำแล้วจะต้องประกาศหาถูกใจชายน้อง
จวยนึกไม่ใจมองเป็นเพลงหน้าว่าความ
ทำไมจ๊ะ
มองหนุ่มเนยไม่ใหญ่มันดุพนัน
ตัวใหญ่
มาเป็นพันแต่ว่าฉันไม่พันใจ ว่าน้องหญิงที่จริงก็ไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำและก็มันสัญญาตราบที่ว่านี้ยังจดจำขอไปบอกพงพาไม่เป็นปอมมอสีชมพู แต่บอกหัวใจน้องทำไมมันน้ำน้ำแดงโอ้มีความแดงแท้แท้แต่คงไม่จำเพียงถึงพอจะทำพอสัญญายังหาไม่เจอ โอ้ยเธอละมาหาว่าเวโอ้ยเธอละมาหาว่าเวโอ้ยจะได้ยังไม่พอนะจะพาจะใส่ยังไม่ได้ละใครรักมันกินน้ำตาลิ้นต้องคอยแล้วก่อนน้ำตาเบื่อเจือ มาเที่ยวบ้านฉัน มาเดินเที่ยวชอช่วงยังจะบอกของดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสยามเทวีนิว ช่วงนี้ท่านได้ชม ดนตรีย้อน รำวงย้อนยุค ของ ชาวตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งทางทีมงานเราได้ถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่านี่คือรำวงย้อนยุคที่แท้จริงนะครับซึ่ง จังหวะที่ท่านได้ได้ชมกันไปแล้วนั้นก็เป็น จังหวะ รำวงแล้วก็จังหวะ ตะลุง จังหวะสามช่านะครับซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า นี่คือ ย้อนยุคอย่างแท้จริง ซึ่งท่านจะดูไปดูงานวัดต่างๆบอกว่าเป็นรำวงย้อนยุคนั้นมันไม่ใช่นะครับนี่คือของจริงที่ท่านจะหาชมได้ยากสำหรับ สยามสิงห์บุรีได้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับแล้วก็ กลองยาวอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ตลาดสิงห์บุรี
เราก็ได้อนุรักษ์ประเพณีของ ชาวสิงห์บุรีไว้ว่า ตรงนี้นะครับ
สำนักงาน
เป็นแหล่งที่ อนุรักษ์ประเพณีไม่ว่าจะเป็นกลองยาวหรือว่ารำวงย้อนยุคนั้นนี่คือสถานที่ ย้อนยุคจริงๆนะครับจากสยามสิงห์บุรีนิวรายงานนะครับ
นะครับ